เบิดงวดไวๆ เขาเอิ้นว่าคนมีปมพี่น้องคะ เกิดมาบ่เคยมีรถ บ่เคยมีเฮือน พอมีเล็กๆน้อยๆกะ พอมีความสามารถเอาได้ผ่อนได้ เฮาก็อยากเอาพี่น้องคะ บ่แม่นว่าอยากได้มาอวดร่ำอวดรวยหรือสิอวดผู้ใดเด้อ เฮาอยากได้เป็นสมบัติ
ว่าง่ายๆ แต่สมัยเฮาเป็นเด็กน้อย เฮาอยากได้แล้วเฮาบ่มีเงินซื้อเนาะ
แม่น แม่น มันสิคิดพ้อตอนสมัยเฮาเป็นเด็กน้อยคือจั่งลำบากหลาย เห็นเพิ่นมีรถกะแนมเบิ่งเป็นปม เขาเอิ้นคนมีปมเด้อพี่น้อง คนอยากได้หั้นได้อยากได้นี่นะ แต่ว่าเฮาก็ต้องเบิ่งความสามารถของเฮานำ
แม่น
เฮามีความสามารถผ่อนได้บ่ ถ้ามีแล้วบ่เดือดร้อนครอบครัวแหละ ถ้าพอเอาได้ก็เอา ถ้าคิดว่าบ่มีความสามารถก็บ่ต้องเอา แค่นั้นพี่น้อง แต่มนต์นี่ถามว่ามีความสามารถ
บ่าวเพชรยอมรับเด้ บ่าวเพชรนี่คนมักรถมักลาอยู่แล้วเด้ ถ้ามีเงินก็สิซื้อไว้
มนต์ก็คิดว่าพอได้ผ่อนได้อยู่ค่ะพี่น้องค่ะ พอได้ผ่อน พอได้หั้นได้นี่อยู่ เก็บเงินเล็กเงิน